อ่ะสวัสดีครับ อ่ะคุณพ่อคุณแม่ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังนะครับทางด้าน อ่ะ YouTube นะครับช่องของพ่อใหญ่ผอ.บรรลุนะครับมื้อนี้ก็เอ่อสิมาลำลอง เอิ้นเอาดวงวิญญาณ ของคุณพ่อคุณแม่นะครับมารับกองบุญกองกุศลนะครับได้ตั้งกองบุญขึ้นมานะครับเฮ็ด บุญกฐินสามัคคี ทอดที่วัดเขาถ้ำหินลาดนะครับตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับในวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญ คุณพ่อคุณแม่นะครับญาติพี่น้องของเราสู้ผู้สู่คนเนาะนะครับไปร่วมทอดกฐินสามัคคีนำกันนะครับที่วัดถ้ำหินลาดเอ่อจังใดกะ ไปร่วมกันหลายๆเด้อนะครับบอกกันแต่เนิ่นๆเนาะตอนนี้ก็หมดแล้วเข้าพรรษาเอ่อมาได้แล้วพระหนึ่งนะครับมาได้เจ็ดมือแปดมือนี้เอ่อฉะนั้นนะครับมือนี้ก็เป็นมือที่เก้าเก้าดีสิบดีเพิ่นว่า <coughs> เข้าพรรษาเอ่อได้แล้วเก้ามือเนาะเอ่อวันนี้ก็สิได้ ลำสู่ฟังเด้อลำสู่ฟัง เอิ้นเอาดวงวิญญาณพ่อวิญญาณแม่มารับกองบุญกองกุศล เอาแค้นขึ้นแค้น
แล้ววันนี้มันว่าสุดสุดสังรัตเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมมีปัญญากาสมศรัทธาพวกพ่อใหญ่ ผู้อยู่ไกลน้ออยู่ไกลได้มารวมห่วมทาน แขกตั้งไก่ไทยต่างบ้านในมาห่วมกองบุญกับพ่อใหญ่บรรลุนี้แล้ว สารทุนนอปฏิบัตินาไก่ยันไทยซอยสาธามีนอหลายลอยร่วมน้ำใจให้ปิ่นเนื้อ เดืออบุญส่วนนี้ไปให้พ่อผู้ตายเอง ตลอดน้องเอ๋ยไอสมมุลูกน้องลานเหลน มีพระสงฆ์องค์เนนแปรเมตตาเด้อไปหาเจ้าโอ มีทั้งอาหารเขาของจีนพร้อมสิ้นตอน โอ้ยมีสภาอาพรพร้อมกังกินกังใส่หาไว้กูกูแนว ปาสาถึงยอดแก้วหออาจหลังสูง มีลิงไล่ไก่ กันดอกมันเกี่ยวเหลียวดูแล้วคืองามตาเอาเนี่ยถึงว่าละแล้วบัดนี้ที่ร้องเอิญเรียกหา ว่าผู้ข้าที่ได้ เรียกเอิญดวงวิญญาณ พอผู้ตายเด้อไปแล้วขอให้ดวงวิญญาณแก้วได้ยินเสียงได้เอิ้นใจ พ่อเอ๋ย พ่อแม่เอ้ยแม่ที่อยู่ไกลหรืออยู่ไกลได้ยินหลานเอิ้นให้ตวนมา พวกลูกหลานที่ได้แต่งบุญไว้ตาได้มารับไปนำมีอาหารหวานข้าวหมากผู้ปูนเกียว มีของกินของใช้แพ้สบายผ้าสะบง มีของกินของใช้แพ้สบายพร้อมสินมีพวกลูกหลานอยู่ปีทำบุญให้ตรงหา ดวงวิญญาณยังบ่ถึงตันฟ้าหลงอยู่ป่าละคนเดียวพ่อแม่เอ้ยสามสิบสองดวงวิญญาณอยู่น้ำฟ้าน้ำดอนอยู่น้ำภูน้ำป่าให้ด่วนมาได้ยินเอิญ อย่ามัวเพิ่นแต่น้ำซุ่มนั่งเป็นตู้ เที่ยวมา อ่อน พ่อเอ้ยพ่อ แม่เอ้ยแม่มาไว้ไว้แน่ตอนมาเอาไว้เป็นส่วนบุญ หรือเจ้ามัวตั้งแต่บุญเลยบ่ได้ยิน กูเสียงขานก็เลยวานพญาพรหมส่งข่าวไปแล้วหาเจ้า บอกให้เขาไขอาทางประตูเปิดปองให้เห็นทางของน้องสองข้างบนที่เดิน ให้ได้ยินกูเอิ้นมารับเอากองบุญแน่ตอน ญาตินอนหลับเลยบัดประตูเพิ่นไขอา ขอให้สุมนางฟ้า มาจูงแขนเจ้านำแนว ขี้ข้านเป่าให้แค้นนี่ก็ได้ โอ้ยมาหอดป้อนแปนแปนขอให้เพิ่นได้สีทางให้ยาให้ลง อีพ่อเอ้ย อีแม่เอ้ยขันมาหอดหัวให้ยาไปสนปากขาเด้อพ่อเด้อ โอ้ยขันมาหอดหัวนา อย่าไปสนปากเขาโอ้โอ้ยขันมาหอดหัวเราเจ้าอย่าลีตอนกาย มีลูกยิงลูกสายถึงมุลนลานเลนนั่งรออยู่ทางเพียง หรือผีเฮือนบอกไข่อาทางประตูเปิดปอง ก็เลยห้องเงียบเอินในผีบ้านเปิดไข่ เจ้าจะได้ปิดปองทางเที่ยว ให้แม่มาเอาบุญรับกุศลไปพร้อม เจ้าอย่าซ้อมนอดูสินเวลากายสิเบิดก่อนมาไว้ไว้แน่ตอนมาเอาไว้ละส่วนบุญ อีพ่อเอ๋ย อย่าสิซ้อมดูสิ่งเวลากายสิเบิดก่อน ขี่แค้นกับขี่ขานเป่าเลย มาไว้ไว้แน่ถอนมาเอาไว้นั่นส่วนบุญ ได้ยินมุงมุงคองเทียที่หนึ่งนั้นดังมาเป็นสัญญาณเนาะ ว่าเปลี่ยนว่าประตูเพิ่นไขอา เทื่อที่สองขอให้สมนางฟ้ามาจุงแขนเจ้านำแนว
เอาล่ะเนาะมีไงเนาะนะครับจังไดก็ เอ่อ เดี๋ยวที่มาเล่าให้ฟังใหม่ดอกมื้อนี้แค้นบ่เป็นใจอืมคนเป่าก็ขี้ขาดเนาะเพราะว่าเอ่อฝนก็ตกเบิดคืนนะครับคอแหบคอแห้งบ่ว่าเสียงแค้นผู้เป่าแค้นก็ได้เนาะเสียงแค้นเลยบ่ดี อ่ะ เมื่อหน้าที่มาเล่าสู่ฟังใหม่เนาะเอิ้นพี่น้องนะครับมารวมบุญรวมกุศลนำกันเพิ่นว่าเฮ็ดบุญไว้นี่ เฮ็ดบุญไว้เพิ่นว่ามีบุญอยู่ที่ใจไม่ไม่กลัวใครมาแย่งชิงเพิ่นว่าเนาะเอ่อมี ทรัพย์สินเงินทองมีมากมันทุกข์จริงนะครับกลัวเขามาแย่งชิงเอาไปแต่เพิ่นว่านี่บุญนี่มันบ่หายเอ่อเป็นรุดตายมีอยู่จริงเพิ่นว่า เอ่อ เพิ่นว่ามีทรัพย์อื่นหมื่นแสนในแดนโลกพอย้ายโยกหลบลี้หนีพ้นได้เพิ่นว่า เออแต่นี้หนึ่งซึ่งมีชื่อคือความตายหนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเดียวเนี่ยเนาะนะครับฉะนั้นนะไง เออมาร่วมเฮ็ดบุญกฐินนำกันเด้อนะครับวันที่เก้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่แหละเนาะออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วมื้อนี้พ่อใหญ่พ่อออกมาขอบอกไปตั้งแต่เนิ่นๆนะครับให้พี่น้องได้เตรียมตัวเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเพิ่นว่าเนาะเออเตรียมนาน้ำไว้ก่อนแล้งเพิ่นว่ามันจะสิบ่ขาดบ่เขินเพิ่นว่าทุกข์ยากหายอย่าลักเล่นเมียกันเพิ่นว่าเงินทองมีให้แบ่งปันกันใส่ปันกันกินยาที่ปันกินกันเพิ่นว่านี่ล่ะทุกข์เพิ่นบ่ว่าดีมีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานเออฉะนั้นแม่ใหญ่เอ้ยให้เฮาพากันมาทำทานไว้เอ่อทานน่ะไม่แจกใจเพิ่นว่าท่านเวลาเฮาตายที่ได้ขึ้นชั้นฟ้าพระองค์เจ้าเรามาเพิ่นว่าเออให้ท่านให้แก่สงฆ์ เพิ่นว่าบุญของเฮาสิได้ยามเฮาใจท่านสับเวลาเฮาดับสังขารสิได้ไปนิรพานบนพระองค์เพิ่นไปแล้วเฮามาเกี่ยวเรียกขาบสะพานท่องเที่ยวไตไม่ไงเออเหาะขึ้นฟ้าไปหน้าบนสูงเฮาจะมา ลงล่างของน้ำของเบิดสุยางหมู่เพิ่นไปสวรรค์เฮาพนมจอกอคล้องถ่าอยู่ขี้ดินนี่ละเนาะเพิ่นว่าทรัพย์สมบัติทุกสิ่งมันบ่แม่นของเฮาล้วนแต่ของหยิบยืมชั่วคราวมาใส่มีแต่มันสิใหม่มาไล่สินถิ่นเป่าบัดเฮาเฒ่าแก่แล้วสิไล่ทิ่มปล่อยฟ้า เฮามาพากันท่านเอาไว้ในธนสารอันมันแก่นมันสิได้แล่นขึ้นฟ้าไปหน้าบนสูงน่ะไม่ไงเอ้ยเพิ่นว่านี่ละนะครับเพิ่นว่าเวลาสุขก็ต้องการคนเคียงข้างเวลาทุกข์ก็ต้องการคนรับฟังเวลาสิ้นหวังก็ต้องการคนปลอบประโลมเวลาเหนื่อยล้าก็ต้องการคนดูแลแต่เวลาแก่ก็ต้องอยู่คนเดียว เอาฝากไว้สำหรับสักวันสำหรับคลิปนี้เนาะใหญ่เนาะนะครับ คลิปหน้าก็สิมาล่ำสู่ฟังอีกคือเก่าเด้อเออให้ก็จะเฝ้าหนีดีก็จะเฝ้าย่อเพิ่นว่าขอให้อดใจเงียนกินคาต่างกินอดใจเงียนกินลิงต่างกระต่ายอดสาฟังผู้ให้ทราบพอผู้เพิ่นดีตะละละ